สวัสดีค่ะพ่อแม่พี่น้อง เดี๋ยวมื้อนี้เนาะค่ะทางช่อง Nokpednam นะสิได้พาทุกๆคนนะมาแล่นรถเลาะเบิงถนนหนทาง อยู่ในต่างจังหวัดของเมืองไทยเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ซึ่งถนนที่เฮาแล่นอยู่นะเป็นช่วงของปากช่องเนาะค่ะเนาะเฮาสิกลับรถไปโคราชเนาะค่ะ ไปนครราชสีมาเนาะค่ะ เฮากลับรถอยู่หลังโลตัสปากช่องเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ มาเบิงถนนหนทางที่อยู่ในต่างจังหวัดนะ เมืองไทยนี่ขอบอกตามตรงเลยนะว่า การพัฒนาบ้านเมือง การพัฒนาถนนหนทางของเพิ่นเนี่ย ซึ่งนำพาความสะดวกสบายมาให้พี่น้องอยู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ นี่เฮาแล่นอยู่นี่เนาะ เดี๋ยวเฮาสิกลับรถไปนครราชสีมาเนาะค่ะ นี่เฮากะกลับรถตามถนนหนทางที่เพิ่นบอกนี่ล่ะ ตามเส้นทางนี่แหละเนาะ ซึ่งเส้นทางนี้นี่เฮาสิอ้อมหลังโลตัสปากช่องเนาะค่ะเนาะ แล้วเฮากะสิเข้าสู่ถนนมิตรภาพเนาะค่ะ ซึ่งการพัฒนาการเปลี่ยนแปลงการขยายถนนหนทางมาต่างจังหวัดนี่ก็ต่อให้ขยายจักเลนจักเลนก็สร้างเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องสิมีชั้นสองชั้นสามของมอเตอร์เวย์อยู่รถก็ยังแต่หลายอยู่นะสำหรับเมืองไทยเนาะค่ะเนาะประชากรรถนี่นะบ่ได้เบาบางลงเลยนะขยายถนนออกมาจากเลนออกมาจากเส้นนี่พอแต่ไปแล่นรถเบิ่งอีหลีนี่ก็ยังแต่หลายคือเก่าอยู่เนาะถ้าเป็นช่วงเทศกาลก็รถติดน่ะทั้งๆที่ว่าขยายถนนหนทางขยายเส้นทางออกมาแล้วนะมอเตอร์เวย์ก็มีให้ใช้นะรถก็ยังแต่ติดอยู่นี่นะก็หมายความว่าเมืองไทยของเฮานี่อยู่ดีกินดีนะเพราะว่าต่างคนก็ต่างซื้อความสะดวกสบายให้กับตะของเนาะค่ะเนาะทุกคนน่ะมีรถใช้นะบางคนก็มีสองคันสามคันเนาะบางบ้านนี่มีอยู่ห้าคันก็มีเนาะค่ะเนาะมีแบบว่าก็คือเหลือเฟือน่ะในการใช้เนาะการอยู่การกินของที่เจ้าน่ะมีอยู่มีกินเหลือเฟือน่ะบ้านหนึ่งมีรถอยู่ห้าคันหกคันก็มีเนาะมีกระบะแล้วก็บ่พอก็ต้องมีรถเก๋งเนาะค่ะเนาะก็คือว่าก็ถือว่าการอยู่การกินการใช้ชีวิตของคนไทยนี่อยู่ในระดับที่ถือว่า มีอยู่มีกินอย่างเหลือเฟือนะ ถ้า ถ้ามองในมุม มุมเปรียบเทียบในมุมหนึ่งน่ะ ก็คือว่าเหลือเฟือน่ะ การอยู่การกินเหลือเฟือน่ะ การใช้ชีวิต มากกว่าคำว่าเพียงพอน่ะ เนาะ ในความคิดนะ เพราะว่าเบิ่งถนนหนทางแล้วก็เบิ่งต่างจังหวัดแล้วนะ เขาก็บ่ได้อยู่ขี้เหร่นะ สำหรับต่างจังหวัด ที่เจ้าก็อยู่ดีกินดีคือกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับต่างจังหวัด คือเมืองไทยนี่เป็นเมืองที่อุดมสมบูรณ์เนาะค่ะเนาะ ก็เป็นเมืองเกษตรกรและก็คือเป็นคลังอาหารโลกก็ว่าได้นะ เพราะว่าเมืองไทยนะเป็นเมืองที่ผลิตอาหารเองได้เนาะ ในน้ำมีปลาในนามีข้าว อย่างที่สโลแกนเพิ่นบอกนั่นล่ะ มันเป็นจริงอีหลีสำหรับอยู่เมืองไทยนะ อุดมสมบูรณ์อีหลี ต่อให้บ่มีเงินบ่มีทองมากมายนะ แต่ก็บ่อดตายนะ เพราะว่าแต่ละคนก็มีไร่มีนามี มีสวนจั่งซี้นะ แล้วก็ปลูกกินได้น่ะ สำหรับเมืองไทยน่ะ ชีวิตคนไทยน่ะถือว่าอยู่สุขสบาย ถ้าในมุมมองของเรา ของคนทั่วไปนี่ล่ะ ก็คือชีวิตอยู่เมืองไทยนี่ถือว่าอยู่กินอย่างอุดมสมบูรณ์ อยู่กินอย่างสุขสบายเลยแหละ เพราะว่าอย่างน้อยน่ะ ในสวนในไร่ในนาก็ยังมีของกินให้เราเก็บกินอยู่เนาะค่ะเนาะ สำหรับชีวิตชนบทบ้านนอก สำหรับชีวิตบ้านนานี่ก็ที่เจ้าก็อยู่แบบมีอยู่มีกินคือกันเนาะค่ะเนาะ เหลืออยู่เหลือกินอีกต่างหาก เพราะว่าเหลือคำว่าเหลือพอเพียงนั่นล่ะ เว้าง่ายๆนะ นี่นะมาเบิ่งถนนหนทางอยู่ในต่างจังหวัดนะนี่ ก็คือเส้นนี้นะเป็นเส้นมิตรภาพแหละ ขาเข้าโคราชเนาะค่ะนี่นะ มาเบิ่งประชากรรถ ประชากรรถในต่างจังหวัดนี่ก็บ่ได้ขี้เหร่นะนี่เบิ่งติล่ะ เป็นช่วงที่เฮามานี่อาจจะบอกว่าเป็นช่วงเทศกาลก็ว่าได้เนาะค่ะเนาะ ก็ ก็คือช่วงปีใหม่น่ะที่เฮามาแล่นนี่นะ แต่ว่ามัน มันเป็นวันที่แบบว่าผู้คนน่ะน่าสิถึงบ้านแล้วเรียบร้อยน่าสิฉลองอยู่บ้านแล้วเรียบร้อยเนาะ แต่ว่าประชากรรถนี่ก็ยังแน่นหนาอยู่นะ บ่ว่าสิเป็นขาออกหรือขาเข้าน่ะ สรุปง่ายๆก็คือการพัฒนาเปลี่ยนแปลงของประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ ก็คือ ขยายถนนหนทาง บ่ว่าสิเป็นหกเลนบ่ว่าสิเป็นแปดเลนนะ บ่ว่าสิเป็น มีมอเตอร์เวย์อยู่สองชั้นจั่งซี้ก็ อย่างน้อยมันก็เฮ็ดให้สะดวกสบายขึ้นในการเดินทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ต่อให้รถมันหลายส่ำใดมันก็ยังบ่ถึงกับว่ารถติดเนาะ มันก็คือช่วยบรรเทาลงได้เยอะแหละ สำหรับการขยายถนนหนทางของประเทศไทยเนาะค่ะเนาะ เพิ่นขยายถนนหนทางไปทุกภูมิภาคเลยนะ สำหรับ รัฐบาลเนาะค่ะเนาะเพิ่นก็มีการขยายถนนหนทางไปทุกจังหวัดเลยล่ะ เท่าที่ เฮานี่แล่นเบิ่งหลายๆจังหวัดเนาะรู้สึกว่า บ้านเมืองน่ะเปลี่ยนแปลงไปทุกจังหวัดแหละ เพราะว่าอยู่ต่างจังหวัดนี่บ่ว่าสิเป็นอยู่แถว แถวศรีสะเกษแถวอุบลจั่งซี้นะ หรือบ่ก็แถวชัยภูมิจั่งซี้ที่เจ้าขยายถนนหนทางไปเยอะมากเลยนะ สองเลนมั่ง ปกติ ถนนก็สิเป็นเลนสวน ปัจจุบันนี้ที่เจ้าก็ขยายเป็นแบบสองเลนเนาะวิ่งขึ้นวิ่งลงจั่งซี้นะ จากสองเลนก็ขยายเป็นสี่เลนก็มีเนาะคือว่าการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาต่างจังหวัดนี่เยอะมากเลยนะ สำหรับการ เปลี่ยนแปลงของถนนหนทางเนาะค่ะเนาะ สำหรับถนนเส้นที่เฮาแล่นอยู่นี่ก็ เป็นถนนสายมิตรภาพขาเข้าโคราชเนาะค่ะ ช่วงของอำเภอปากช่องเนาะค่ะที่เฮาแล่นอยู่นี่ อีกสักครู่เฮาก็ สิได้เห็นถนน มอเตอร์เวย์แล้วเนาะค่ะเนาะมอเตอร์เวย์หม้องลำตะคองนั่นล่ะแถวเขื่อนลำตะคองนั่นล่ะเนาะเฮาก็ สิได้เห็นหม้องหั้นเนาะค่ะเนาะ มาเบิ่งการ เปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ของเมืองไทยเนาะค่ะเนาะก็คือการเปลี่ยนแปลงการพัฒนา มา ต่างต่างจังหวัดนี่ล่ะ ก็คือการขยายถนนหนทางมาต่างจังหวัดนี่ล่ะเฮ็ดหลายเลนมากเลยนะ อย่างที่เฮาบอกแหละ แล้วก็ที่เฮาแล่นอยู่นี่ก็เป็นเส้นมิตรภาพเนาะค่ะ ช่วงปากช่องนะที่เฮาแล่นอยู่นี่นะ เดี๋ยวเฮาแล่นไปเรื่อยๆเนาะค่ะเนาะเฮาก็เบิ่งถนนหนทางของเมืองไทยไปเรื่อยๆเนาะ ก็ สวยงามแล้วก็ ดูดีแล้วก็โดดเด่นไปอีกเส้นหนึ่งนะ ก็ มีความโดดเด่นมาทางภาคอีสานเนาะค่ะเนาะสำหรับถนนหนทางเส้นนี้ ข้างหน้าก็เป็นเขายายเที่ยงเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้องที่เฮาเห็นอยู่นั่นเนาะ ก็สิเป็นเส้น มอเตอร์เวย์สายอีสานนั่นล่ะ ช่วงที่เฮามาแล่นอยู่นี่นะเป็นช่วงของเทศกาลเนาะค่ะเนาะก็คือเป็นช่วงปีใหม่นั่นล่ะที่เฮาแล่นอยู่น่ะ ก็ ถือว่ารถหลายแต่ว่ารถบ่ติดเนาะค่ะเนาะเพราะว่า เพิ่นมีการขยายเส้นทางให้แล่นได้อย่างสะดวกสบายเนาะค่ะเนาะมันก็เลยเฮ็ดให้ถนนหนทางน่ะแล่นคล่องตัวมากขึ้นเนาะ แต่ว่าอนาคตเนาะค่ะเนาะอนาคตนี่ก็บ่แน่บ่นอนดอก การ เปลี่ยนแปลงบ้านเมืองความเจริญมาสู่ต่างจังหวัดนี่ก็ความแออัดก็สิตามมาล่ะอีกบ่กี่ปีก็ความแออัดก็สิตามมาแหละเบิ่งๆแล้วนะ เพราะว่าผู้คนก็เริ่มออกมาอยู่ต่างจังหวัดก็เยอะแยะเนาะค่ะ สำหรับ คนไทยเนาะค่ะเนาะก็คือการอยู่ กรุงเทพนะมันแออัดหลายที่เจ้าก็เริ่มขยับขยายมาอยู่ต่างจังหวัดแล้วก็มีเนาะค่ะ เพราะฉะนั้นทาง ประเทศไทยเพิ่นน่ะทางรัฐบาลเพิ่นก็มีการขยับขยายถนนหนทางเพิ่มขึ้นเนาะจากสองเลนก็เป็นสี่เลนจากสี่เลนก็เป็นแปดเลนเนาะค่ะเนาะ จากบ่มีมอเตอร์เวย์ก็มีมอเตอร์เวย์เนาะค่ะเนาะก็ เพื่อเพิ่มความสะดวกสบายให้กับคนที่สัญจรไปมาเนาะค่ะใช้ถนนหนทาง อย่างน้อยก็ให้แล่นคล่องตัวขึ้นเนาะโดยการที่ว่ารถบ่ติดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถหลายซื่อๆแต่ว่ารถบ่ติดเนาะค่ะ สำหรับ ต่างจังหวัดนะก็คือ นครราชสีมาเนาะค่ะเนาะเส้นที่เฮาแล่นอยู่นี่เป็นถนนมิตรภาพเนาะ นี่ล่ะป้ายเพิ่นก็สิบอกเนาะ ก็สิมีเส้นทางไปอำเภอสีคิ้วเนาะค่ะ ไปโคราชเนาะเพิ่นก็สิมีเส้นทางบอกล่ะ เดี๋ยวเฮาก็ สิได้เห็น มอเตอร์เวย์สายอีสานแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ เป็นถนนเส้นใหม่ที่เพิ่นสร้างขึ้นมาเนาะ ซึ่ง หลายๆคนนี่ก็ มาถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะค่ะเนาะซึ่งทางช่องเฮานี่ก็เคยมาถ่ายคลิปให้เบิ่งแล้วเนาะแต่ว่าเฮามายามใดเฮาก็ถ่ายคลิปให้เบิ่ง ทุกที่แหละเนาะ รู้สึกว่าถนนหนทางเส้นนี้นะมันสวยงามเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องเฮาก็อดใจบ่ไหวเนาะที่สิเก็บคลิปมาฝากเนาะ แต่ว่าเฮาก็มาคนละช่วงคนละเวลาเนาะค่ะมันก็เลย เฮ็ดให้เฮาเห็น การเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเนาะ เปลี่ยนแปลงขึ้นหลายสิ่งหลายอย่างเลยแหละสำหรับเมืองไทยน่ะ การพัฒนาการเปลี่ยนแปลงบ้านเมือง ที่เจ้าพัฒนาไปทุกจังหวัดเลยนะ อย่างที่เฮาบอกแหละว่ามีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงไปในต่างจังหวัดน่ะ ทุกจังหวัดเลยนะ นี่เฮาก็มาถึงมอเตอร์เวย์แล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องนี่นะ เป็นมอเตอร์เวย์สายอีสานนะ แต่ว่าเฮานะแล่นเส้นล่างเนาะค่ะเนาะ เฮาบ่ได้แล่นเส้นบนเนาะ ข้างบนเป็นมอเตอร์เวย์เด้อค่ะ เนี่ยเฮาก็มาถึงลำตะคองแล้วนะ ฝั่งขวามือของเฮานะสิเป็นลำตะคองเนาะค่ะเนาะ นี่นะ มาเบิ่งมอเตอร์เวย์เนาะค่ะ นี่มอเตอร์เวย์สายอีสานเนาะค่ะเนาะ กะสร้างเสร็จมาได้เป็นปีแล้วล่ะเนาะ สำหรับช่วงนี้นะเพิ่นกะเปิดให้ใช้ในช่วงของเทศกาลอยู่เนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องก็คือว่ายังบ่ทันได้เปิดเป็นทางการนะ แต่ว่าเทศกาลน่ะเพิ่นเปิดให้ใช้ฟรีเนาะค่ะเนาะ ก็ยังบ่ทันได้มีด่านเก็บเงินค่าบริการดอกเนาะ สำหรับช่วงเทศกาลเนาะค่ะ เพิ่นให้ใช้ฟรีเนาะค่ะเนาะ ผู้ใดอยากเห็นวิวสวยๆของเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะ ก็คือมาใช้ช่วงเทศกาลใดเด้อค่ะ ก็คือช่วงปีใหม่ช่วงสงกรานต์จั่งซี้นะ เพิ่นเปิดให้ใช้เนาะค่ะ สำหรับมอเตอร์เวย์สายอีสานเนาะ ก็ลองมาแล่นเบิ่งเด้อค่ะเด้อ สายอีสานนี่ก็สวยงามบ่เบานะ สวยงามไม่แพ้ใครเลยนะ สำหรับสายอีสาน ยิ่งถ้าได้แล่นข้างบนน่ะ เส้นข้างบนเนี่ย เส้นมอเตอร์เวย์น่ะ ยิ่งสิเห็นวิวลำตะคองน่ะ อย่างงามเลยแหละ อย่างโดดเด่น อย่างงามเลยแหละ แล้วก็สิมองเห็นทางรถไฟ บ่ว่าสิเป็นทางรถไฟความเร็วสูง ทางรถไฟทางคู่น่ะ ฝั่งขวามือน่ะ สิแนมเห็นกันเลยนะ เพราะว่าสิเป็นน้ำลำตะคองน่ะ กั้นไว้ซื่อๆเนาะค่ะเนาะ ฝั่งขวามือก็สิเป็นทางรถไฟเนาะค่ะ มัน มัน มันสิมองเห็นกันอยู่เนาะค่ะเนาะ นี่นะ มาเบิ่งความสูงใหญ่ความสูงยาวของเส้นมอเตอร์เวย์สายอีสานเนาะค่ะเนาะนี่นะ เฮามาแล่นช่วงเทศกาลเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง รถน่ะหลายนะ แต่บ่ติด ก็ถือว่าสะดวกสบายแหละสำหรับคนใช้รถใช้ถนนเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เนาะเฮาก็ พามาแล่นรถเลาะเบิงถนนหนทางในต่างจังหวัดเนาะค่ะ พามาแล่นรถเบิง เส้นมอเตอร์เวย์สายอีสานเนาะขาเข้าโคราชเนาะค่ะที่เฮาแล่นอยู่นี่แล้วเฮาก็ สิจอดแวะข้างทางเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องซึ่งเฮาน่ะ สิแวะ ชมวิวเนาะค่ะเพิ่นมีจุดชมวิวนะสำหรับหม้อง มอเตอร์เวย์สายอีสานน่ะมันสิมีหม้อง ชมวิวอยู่เนาะสำหรับผู้ใดน่ะ ผ่านมาน่ะก็แวะชมวิวได้เด้อฝั่งขวามือน่ะเพิ่นสิมีจุดชมวิวเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะเนาะ ก็ ลองแวะเบิ่งก็ได้เด้อค่ะสวยงามมากเลยนะสำหรับเขื่อนลำตะคองน่ะมันเย็นน่ะ มันเย็นตาน่ะ มันเป็นแม่น้ำแล้วก็มีสีเขียวของต้นไม้เนาะมันก็เย็นตาสบายตาดีเนาะ ก็สวยงามดีและอีกอย่างหนึ่งก็บ่ได้ไกลจากกรุงเทพมหานครเนาะค่ะเนาะเป็นวิวที่สวยงามมากๆเลยแหละ สำหรับจุดชมวิวของเขื่อนลำตะคองเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้เฮาก็สิไปแวะตรงหั้นแหละหม้องจุดชมวิวนั่นล่ะ ช่วงนี้เฮาก็ ให้เบิ่งมอเตอร์เวย์ก่อนเนาะค่ะเนาะนี่นะมอเตอร์เวย์สายอีสานเนาะค่ะ ช่วงลำตะคองเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำลังใจเนาะที่ เขามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะเฮาเองนี่ก็ เดินทางมายาวไกลมากแล้วเนาะค่ะเนาะก็คือ เฮามาจากนู้นนะจากปากช่องนู้นเนาะเฮาก็ถ่ายคลิปมาให้เบิ่งเรื่อยๆเนาะ สำหรับถนนหนทางในต่างจังหวัดของเมืองไทยเนาะค่ะเนาะ ซึ่งก็ มีการพัฒนาเปลี่ยนแปลงมาหลายมากๆเลยล่ะนี่นะที่เฮาเห็นนี่ล่ะอย่างที่เฮาบอกเลยว่าเพิ่นมีการขยายเป็น หกเลนมั่งแปดเลนมั่ง ก็มีเนาะตามต่างจังหวัดน่ะ สำหรับหม้องนี้ที่เฮาแล่นอยู่นี่ก็มีการ ขยายเส้นทางแล้วก็เฮ็ด เป็นสองชั้นเนาะนะชั้นที่สองก็คือมอเตอร์เวย์อย่างที่เฮาเข้าใจนั่นล่ะ ก็คือขยายถนนหนทางมาต่างจังหวัดนี่ล่ะ ต่างจังหวัดนี่ก็อนาคตนี่ก็ สิบ่ได้แพ้กรุงเทพเลยนะความสะดวกสบายความเจริญเข้ามานี่ก็ อนาคตนี่ก็ ย้านแออัดคือกันกับกรุงเทพอยู่ดอก เว้าถึงอนาคตเนาะค่ะเนาะ เพราะว่า ถ้าตราบใดที่ขยายความเจริญมาต่างจังหวัดยามใดนี่ผู้คนก็ สิเริ่ม แน่นหนาขึ้นแหละเริ่มมาพักอาศัยเริ่ม เริ่มมาอยู่จั่งซี้นะก็เริ่มสิมี ความแออัดเข้ามาคือกัน ความเจริญไปถึงไหนความแออัดก็สิตามมาถึงนั้นคือกันเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง อันนี้เป็นเรื่องจริงนะ นี่มาเบิ่งความสวยงามของมอเตอร์เวย์เนาะค่ะเนาะนี่นะ โดดเด่นมากๆเลยนะ สวยมากเลยนะสำหรับถนนหนทางเส้นนี้นะสำหรับมอเตอร์เวย์สายอีสานเส้นนี้นะ มันโดดเด่นอีหลีสวยงามมากๆนะ อยากให้ทุกคนมาแล่นรถเบิ่งเนาะค่ะเนาะ ก็คือลองมาโลด ถ้าผู้ใดอยากขึ้นเส้นมอเตอร์เวย์นะให้มาช่วงเทศกาลเด้อค่ะเด้อก็คือช่วงปีใหม่กับช่วงสงกรานต์นั่นล่ะเพิ่นเปิดให้ใช้ฟรีเนาะค่ะเนาะก็ลองมาแล่น เบิ่งเด้อ มาแล่นข้างบนน่ะเส้นข้างบนน่ะ แล้วสิเห็นความสวยงามของบ้านเมืองเนาะความสวยงามของต่างจังหวัดเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ความสวยงามของเมืองไทยเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็ สิได้แวะข้างทางเนาะค่ะเนาะก็คือแวะจุดชมวิวนั่นล่ะ เราก็ สิจอดพักรถอยู่หั้นก่อนเนาะค่ะเนาะเราค่อยสิได้เดินทางต่อเนาะค่ะ เดี๋ยวเราก็ สิใกล้ถึงจุดชมวิวแล้วเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้อง ก็ขอบคุณหลายๆเด้อค่ะสำหรับทุกกำทุกกำลังใจเนาะค่ะสำหรับทุกการติดตามและขอบคุณหลายๆที่เข้ามาให้กำลังใจกันเนาะค่ะเนาะ สำหรับมื้อนี้ก็บ่ได้มีหยังมากมายเนาะค่ะนอกจากว่า เฮามาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงของบ้านเมืองเนาะ มาเบิ่งการเปลี่ยนแปลงความเจริญเข้ามาสู่ต่างจังหวัดเนาะค่ะ ก็คือการ พัฒนาถนนหนทางพัฒนาบ้านเมืองของต่างจังหวัดนี่ล่ะ นอกจากกรุงเทพมหานครต่างจังหวัดเพิ่นก็มีการเปลี่ยนแปลงไปเยอะนะสำหรับเมืองไทยนี่นะเฮาก็ สิแวะจุดชมวิวเนาะค่ะพ่อแม่พี่น้องค่ะขอบคุณหลายๆเด้อสำหรับทุกกำลังใจเนาะ เดี๋ยวคลิปหน้าเนี่ยเฮาสิพาเบิ่งจุดชมวิวเนาะ ว่าริมลำตะคองน่ะมีความสวยงามแล้วก็โดดเด่นส่ำใดเดี๋ยวคลิปหน้า เฮาสิให้เบิ่งเนาะค่ะเนาะ นี่เดี๋ยวเฮาสิแวะนี่ล่ะเดี๋ยว เดี๋ยวเฮาสิลงไปเบิ่งเนาะค่ะสำหรับจุดชมวิวของเพิ่นน่ะเพิ่นมีหยังให้เบิ่งแหน่เนาะ ติดตามกันคลิปหน้าเด้อค่ะพ่อแม่พี่น้อง สำหรับมื้อนี้ก็แค่นี้เด้อค่ะเจอกันคลิปหน้าค่ะสวัสดีค่ะ